ถ้ามองอย่างผิวเผินแล้ว ภาพนี้อาจมองดูเป็นภาพน่ารักธรรมดาธรรมดา แต่เบื้องลึกแล้ว มันคือภาพที่ซ่อนเรื่องราวอันน่าเศร้าและน่าประทับใจเอาไว้ เป็นภาพของผู้ชายที่ชื่อว่า จอห์น อังเกอร์ ที่กำลังอุ้มสุนัขวัย 19 ปีของเขาที่ชื่อชับ อยู่ในทะเลสาบซูพีเรีย ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เบฟิลด์ รัฐวิสคอนซิน ประเทศสหรัฐอเมริกา นี่คือภาพที่เปลี่ยนชีวิตสุนัขตัวนี้และสุนัขอื่นอีกหลายตัว ในปีคริสต์ศักราช 2012 จอห์น อังเกอร์ได้รับข่าวร้ายจากสัตวแพทย์ว่า ชับ เพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของเขาที่อยู่ร่วมกันมาตลอด 19 ปี ได้ป่วยเป็นโรคไขข้ออักเสบขั้นรุนแรง โรคที่เกิดตามวัยชราของสุนัขตัวนี้ มันทำให้ชับเจ็บปวดไปทั่วร่างกายอย่างรุนแรง ชับนอนไม่ได้ กินอาหารไม่ลง และร่างกายอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด จอห์นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แม้ชับจะได้ยาไปแล้ว แต่มันก็ยังคงมีอาการเจ็บปวดอยู่อย่างไม่หยุด ทางเดียวที่จะรักษามันได้ก็คือ ต้องรักษาด้วยแสงเลเซอร์ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายที่สูง แต่จอห์นไม่มีเงินมากพอที่จะพามันไปรักษาแบบนั้นได้ จอห์นพยายามหาวิธีอื่นที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของชับลง เพราะชับคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา จอห์น อังเกอร์เคยมีปัญหาในชีวิต เขาต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามาหลายปี และต้องแยกทางกับคู่หมั้นที่เขารักมากที่สุด ตอนนั้นจอห์นทำใจไม่ได้ และตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตาย จอห์นเดินไปที่เขื่อนกันคลื่น เขายืนอยู่ที่นั่นประมาณ1 ชั่วโมง เพื่อคิดถึงสิ่งต่างๆ จนกระทั่งถึงจุดที่จอห์นคิดได้แล้วว่า ถึงเวลาแล้วที่จะไปจากโลกนี้ จอห์นก้มลงไปมองอำลาชับที่ยืนอยู่ข้างเขาเป็นครั้งสุดท้าย แต่การมองกลับมาของชับในครั้งนี้ กลับไม่เหมือนครั้งอื่นที่มันเคยมองเขา เหมือนมันรู้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ ชับเหมือนรู้สึกอะไรบางอย่าง เหมือนรู้ว่าเพื่อนของมันกำลังจะจากมันไป และทันใดนั้นเอง จอห์นก็เริ่มมีสติขึ้นมา เขาเริ่มตั้งคำถามกับตนเองว่า ทำไมเขาถึงตัดสินใจทิ้งชับให้อยู่อย่างเดียวดาย ทั้งที่เขาเป็นคนรับมันมาเลี้ยง จอห์นกับอดีตคู่หมั้น ได้ช่วยเหลือสุนัขตัวนี้มาจากการถูกทารุณกรรมตั้งแต่มันยังเป็นลูกสุนัขอายุเพียงไม่กี่เดือน จอห์นตั้งชื่อมันว่าชับ ตามแบรนด์ของไอศครีมชื่อดังในรัฐวิสคอนซินเพราะมันชอบกินไอศครีมรสสตรอเบอรี่และดาร์กเชอรี่ แต่ที่มันชอบที่สุดก็คือวานิลา จอห์นต้องใช้ความพยายามเป็นเวลาหลายเดือน กว่าที่ชับจะเชื่อใจและยอมรับเขา แต่ทำไมคราวนี้เขาถึงคิดที่จะทิ้งมันไปเองซะได้ จอห์นมีสติขึ้นมา เขาเดินออกจากเขื่อนกันคลื่นตรงนั้น และพาชับเดินเล่นตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้า ตั้งแต่นั้นมา เขาก็ไม่เคยมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายอีกเลย และเขาคิดอยู่เสมอว่า ชับได้มอบสิ่งนี้ให้แก่เขา ก็คือ โอกาสครั้งที่สองของการมีชีวิต จอห์นรู้สึกขอบคุณชับมาโดยตลอด และคราวนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้ตอบแทนมันกลับไป จอห์นค้นหาข้อมูลและพบว่า คนที่เป็นโรคไขข้ออักเสบนั้น สามารถบรรเทาความบาดเจ็บได้ด้วยน้ำ จอห์นจึงพาชับที่กำลังเจ็บปวดทรมานไปยังทะเลสาบสุพีเรีย สถานที่โปรดปรานของทั้งสอง น้ำจากทะเลสาบในตอนนี้มีอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติ เมื่อจอห์นอุ้มชับลงไปแช่ในน้ำมันก็รู้สึกเบาและผ่อนคลาย ชับหลับอย่างสบายใจในน้ำบนอ้อมแขนของจอห์น สัตวแพทย์บอกกับจอห์นว่า ด้วยอายุและโรคที่เป็นอยู่ของชับนั้นทำให้มันน่าจะมีอายุเหลืออยู่เพียงอีกนิดเดียวเท่านั้นและถ้าหากอาการเจ็บปวดลุกลามมากขึ้นกว่าเดิม ทางที่ดีที่สุด อาจจะเป็นการการุณยฆาตเพื่อให้ชับไม่ต้องทนความเจ็บปวดนี้อีกต่อไป จอห์นไม่ยอมแพ้ เขาพาชับไปที่ทะเลสาบเกือบทุกวัน เขาจะอุ้มให้มันหลับอยู่ในน้ำนานเท่าที่อุณหภูมิในน้ำจะเป็นใจ อย่างน้อยก็ให้เพื่อนของเขาเจ็บปวดน้อยลง และได้นอนหลับอย่างสบายใจ จอห์นนึกอยากได้ภาพของเขาและชับก่อนที่มันจะจากโลกนี้ไป เขาจึงได้ติดต่อกับฮันนาเพื่อนของเขาซึ่งเป็นช่างภาพจากสโตนเฮาส์ฮัดสันเพื่อให้มาถ่ายเขาและชับที่ทะเลสาบ ในวันที่ 1 สิงหาคม คริสต์ศักราช 2012 ฮันนาใช้เวลาถ่ายรูปไม่ถึง 5 นาที เธอกลับไปบ้านและนำรูปลงใน Facebook พร้อมกับเขียนเรื่องราวของจอห์นและชับลงไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย แต่สัปดาห์ต่อมามันกลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนในสหรัฐอเมริกาพูดถึง มีคนมากมายที่มาให้กำลังใจ รวมถึงอาสาที่จะช่วยค่ารักษาพยาบาล ผู้หญิงคนหนึ่งจากรัฐเวอร์จิเนีย ขออาสาเป็นคนจ่ายค่ารักษาข้อต่อด้วยเลเซอร์ มันเป็นการรักษาชับด้วยราคาที่สูงที่จะทำให้ชับไม่เจ็บปวดอีกต่อไป ในที่สุด ชับก็ได้เข้ารับการรักษาด้วยเลเซอร์ มันมีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในครั้งที่สองของการรักษา สัตวแพทย์บอกกับจอห์นด้วยรอยยิ้ม เขาบอกว่ามีคนทั่วสารทิศจ่ายค่ารักษาและบำบัดด้วยวิธีอื่นๆ เพื่อให้ชับได้หายเร็วขึ้น และคนเหล่านี้ล้วนแต่ไม่บอกชื่อตัวเอง จอห์นร้องไห้ เขาไม่ต้องกังวลอะไรกับการรักษาอีกต่อไปแล้ว ส่วนเงินบริจาคที่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด จอห์นได้ตั้งมูลนิธิ จอห์นแอนด์ชับฟาวเดชั่น เพื่อนำเงินไปรักษาสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ หรือสัตว์ที่เจ้าของไม่มีเงินรักษา รวมถึงช่วยเหลือสุนัขที่ถูกทอดทิ้ง มีสุนัขหลายตัวมีชีวิตที่ดีขึ้นจากเงินบริจาคในครั้งนี้ หลังจากการรักษาและบำบัด ชับแทบจะกลับมาเป็นปกติ มันกลับมาเดินเป็นปกติ ไม่เดินลากขาเหมือนแต่ก่อน มันกลับมากินอย่างอร่อยอร่อย กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดังเช่นที่มันเคยเป็น วันที่ 18 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 2013 เกือบ1 ปีที่ชับกลับมามีความสุขดังเดิม มันเสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยวัย 20 ปี